เดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดถึงคำว่า sustainability ค่ะ แต่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบรักโลกได้จริงๆเหรอ วันนี้นะคะซี่ขอพาทุกคนมาดูกันค่ะว่าเราสามารถใช้ชีวิตแบบ Eco แบบ 24/7 ได้ไม่ยากเลยค่ะ ที่นี่ศูนย์การค้าในเครือสยามพิวัตรคนที่กำลังอยากใช้ชีวิตแบบ sustainable นะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ECOTOPIA แหล่งรวมผลิตภัณฑ์คุณภาพดีใส่ใจสิ่งแวดล้อมจากเครือสยามพิวัตรที่อยากสร้างแพลตฟอร์มแห่งโอกาสให้กับแบรนด์ต่างๆ แล้วก็สร้างโลกที่ยั่งยืนไปด้วยกันตามแบบวิถีสยามพิวัตรซึ่งของที่จะมาวางขายที่ ECOTOPIA เนี่ยนะคะเขาก็จะต้องผ่านเกณฑ์ความยั่งยืนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุกระบวนการผลิตไอเดีย หรือว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีสินค้ารักโลกที่วางขายที่ ECOTOPIA เนี่ยมากกว่า 20,000 รายการจาก 300 แบรนด์เลยค่ะ เรียกได้ว่ามีให้เราได้เลือกช็อปตอบโจทย์ สะดวกครบทุกการใช้งานทั้งฟังก์ชันเลิศดีไซน์ก็ปัง แถมยังเป็นมิตรกับโลกด้วย และแบรนด์แรกใน ECOTOPIA ที่เรา proudly present สุดๆเลยนะคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ Florry แบรนด์ของใช้จากขยะพลาสติกรีไซเคิลที่ทั้งน่ารักไอเดียดี แล้วก็ยังใช้งานได้หลากหลายด้วยค่ะ ไปกันต่อนะคะกับสินค้า sustainable fashion กับ Knit Circle แบรนด์เสื้อผ้า knitwear จากไหมพรม dead stock ด้วยความที่มันทำมาจาก recycle clothes ดังนั้น detail ต่างๆมันจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ ลองเสื้อผ้าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ สายแฟร์อย่างเราก็ขอมาเสริมลุคกับ Wastic แบรนด์แว่นตาจากวัสดุพลาสติกรีไซเคิลที่เอาขยะพลาสติกจากเครือสยามพิวัตรมาชุบชีวิตใหม่ ให้กลายมาเป็นชามแก้วห้อยกรอบแว่นที่ดูมีสไตล์ไม่แพ้ใครเลยค่ะ อันเนี้ยเบิกตังค์เอากลับบ้านเลยได้ไหมอ่ะมันน่ารักมากเลยอะกิ๊บหนีบผมนะคะจากแบรนด์ Very Much ค่ะ คือเขาทำมาจาก cellulose acetate นะคะ ซึ่งเป็นการแปรรูปมาจากฝ้ายค่ะ แล้วมันทำได้หลายรูปทรงมากทุกคน สาวๆ Beach Girl นะคะ ทางนี้เลยค่ะ เพราะที่นี่ยังมีสินค้า Beach Wear สวยๆ จาก Nudie and the Whale ชุดว่ายน้ำที่เปลี่ยนจากผ้าโพลีเอสเตอร์แบบเดิมๆ มาเป็นเส้นใยที่ทำจากขวดพลาสติกรีไซเคิลทั้งใส่ดีแล้วก็ยังรักโลกอีกด้วยค่ะ นอกจากสินค้าไลฟ์สไตล์พวกนี้แล้วนะคะ ที่ ECOTOPIA เขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ 24/7 อีกเยอะเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราเองก็รู้สึกเลยนะคะว่าไลฟ์สไตล์แบบ Eco เนี่ยไม่ได้ยากหรือว่าไกลตัวอย่างที่คิดเลยค่ะ แถมยังมีสไตล์ไม่แพ้ใครเลยนะ เพียงแค่เราปรับมุมมอง เราก็สามารถเริ่มต้นไลฟ์สไตล์แบบใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้เลย แล้วมาดูกันได้นะคะที่ ECOTOPIA ชั้น 1 สยาม Discovery แล้วก็ชั้น 5 ICONSIAM ค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ Sustainable แบบวิถีสยามพิวัตรที่ใช้ธุรกิจสร้างโอกาสและความยั่งยืนให้กับชุมชนและผู้คนให้เราได้เติบโตไปด้วยกันค่ะ
SUSTAINDECODE มองเรื่องความยั่งยืนในมุมมองใหม่ เพราะมันทั้งง่ายแล้วก็ใกล้ตัว supported by สยามพิวรรธน์